ฉันเดินไปตามทาง นำพาไปสู่อดีต ขโมยไปจากกิ่งไม้ เพื่อนผู้เศร้าโศกผลไม้ต้องห้ามฉันกัดที่ผิวนั้นเคี้ยวเนื้ออันนุ่มละมุนของมันกลืนน้องอุ่นๆลงไป เธอกลายเป็นฉันที่เธอรังเกียจเรากลืนกินเวลาแล้วให้เราย้อนกลับไป lament ถ้าเธอต้องการให้ฉันพูดถ้าเธอต้องการให้ฉันใตร่ตรองถ้าเธออยากให้ฉันนั้นสานฝันของพวกเราแต่ละลูปที่เรามีชีวิต
แต่ละลูปที่เรามีชีวิต
ศรัทธาในตัวฉันพื้นที่ฉันวาดเพื่อฉันเองอย่าลงสู่พื้นที่
เอง
lament ทำไมเธอทำให้ฉันพูดติดอ่างทำไมความจริงไม่เคยสำคัญเธอสาปแช่งฉันด้วยคำว่าเธอเป็นอาชญาโดยกำเนิดขุมนรกอันนิรันดร์นรกเคาน์เตอร์คอกวีโล
ทำ ไม ผม เคาน์เตอร์
คอกวีรีโลด ติ๊กติ๊กตอก เล่น ความคิดซ้ำ อย่าได้ลืมฉัน ฉันอยู่ภายในแสงแห่งการเอาใจใส่กัดผิวหนังของเธอ
ฉัน
เคยเห็นเทวดาบนซี่โครงของเธอพวกเขาจ้องมองมาที่เรา
สวัสดี
มีอะไรที่ฉันพอช่วยเธอได้ไหมวันนี้ฉันก็เที่ยวเดียวไปสู่สวรรค์ คาดเข็มขัดไว้บนเบาะกำมะหยี่ ทิวทัศน์กำลังแล่นผ่านไป ก็ไม่ต่างจากนรกของเรามากนักก็ไม่ต่างจากบ้านของเรามากนัก แล้วฉันก็ตระหนักได้ว่าสวรรค์ของใครบางคนอาจเป็นที่มาของความทรมานของฉันชีวิตปล่อยให้ตัวเอง เหยียบเปลวไฟ
ชีวิต
ชีวิตคือการกลืนกินชีวิตคือการเป็นอาหารของกันและกัน
หลั่งน้ำตาบนเส้นทางน้องเลือด
ไม่ว่าจะชั่วหรือดีก็ตาม ชีวิตคือความเที่ยงธรรมชีวิตคือความไม่เท่าเทียม
อยู่ในนรกชั่วนิรันดร์ ชีวิตอยู่ในการเคลื่อนไหว
ที่เราอาศัยโดยเริ่มต้น lament เธอต้องการให้ฉันยังมีชีวิตต้องการให้ฉันให้อภัยถ้าเธอต้องการให้พวกเราแสงธรรมเป็นนุศิวิไลถึง
No ชีวิต เฟอ นะ คือแต่ละลูกที่เราตายจากความ
ความยุติธรรมในตัวฉันแต่ละชิโอ
แต่ ตัวคอยปกป้องฉันเหตุผลที่เข้าข้างกับ
ชา lament ไม่ใครก็ได้ถึงหยุดความทรมานของฉัน
ไม่มีใครดูถูก
ความ
ซา
ของฉันเลยผู้ที่มีความรุนแรงที่สุดเพื่อเป็นผู้ชนะโลก นรกสร้างเพื่อตัวเราเองในคุ้มนรกนี้